เราจะไปทำอะไร
วอวอกันเดี๋ยวพึ่งดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวดิ อย่าพึ่งดิกูคิดก่อน ไปทำอะไร
<laughs> ผมต้องถามพี่ดิ
เรากำลังจะไป ดูสถานที่นะครับ ดู location สำหรับการถ่ายทำ presentation ของวอการบินนะครับ ครับ
ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นกระบวนการ pre-production นะครับ ซึ่งทางวิทยาลัยการบินเนี่ยก็ทำการคิดบท แล้วก็หา reference มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกับอาจารย์ธนนท์นะครับนำบทที่ได้มาไปทำ shooting หรือว่าแตกช็อตนั่นเองนะแล้วก็ดู location ก็คิดไว้เลยนะว่าจะวางไฟวันถ่ายทำยังไง ใช้ไฟกี่ดวง จะถ่ายอันไหนก่อนนะครับ ก็เป็นกระบวนการ pre-production ที่พวกเราทำ
วันนี้เราทำอะไรครับพี่อิด
นี้มาออกกองถ่ายงานของวิทยาลัยการบินครับผม ก็กำลังขนของอยู่
มาเป็นนายแบบครับวันนี้
เฮ้ย เรื่องไฟนะไม่ได้เปิดไว้เหรอหรือว่าเพิ่งปิด
เพิ่งปิดเพิ่งปิดเพิ่งปิด
ชุดนี้ออกสองวิ
จัดแสงอยู่ครับ เตรียมถ่ายป้ายครับวิทยาลัยการบิน กำลังจัดอย่างสวยงามครับ
ก็ยังไม่แน่ใจอันนี้ไฟก็ระยะระยะใช้ได้เลยแต่ก็
โซฟาจะต้องออกตัวหนึ่ง
จัดไปครับ ภูมิกับต้องการสีม่วงๆหน่อย
ผู้กำกับคิดมาหมดแล้วใช่ไหมครับ
คิดมาหมดแล้วทุกอย่างอยู่ในหัวผมเฮ้ย สุดยอด
อ่ารู้ไหมครับ การทำไดอารี่ของเราได้รับการสนับสนุนจากอะไร
จากอะไรครับผม
นี่ครับ
ตัดด้วยนะมึง
เดี๋ยวเราไปในห้องแล้วก็นั่ง นั่งแล้วก็สะบัดผม สะบัดผมแล้วก็เสยปึ๊บดัดนิ้ว and action
น้องน้องจะคุยด้วย
อ๋อ นึกว่าพี่จะพากให้เหรอ โอเค โอเค ได้ได้
ดูแว่นของตากล้องก่อนครับ นี่ครับแว่น ถ้าไม่มีนี่ อันนี้จะไม่ชัดเด็ดขาดเลย
ใช้เมาส์ใช้เมาส์มั่งก็ได้นะ ใช้เมาส์ tracking มั่งเออ
มีเมาส์
แล้วเขาเรียกอะไร
Tracking mouse pad
อ่า
touch pad
touchpad sorry
โอเค cut ครับ อยู่ฮะ
คุณเคยใช้แม็กอะ
เฮ้ยเรา
ผมนี่แหละเบอร์เบอร์ต้นๆ แต่พอดีเรียกผิดขอโทษเขิน
คุณเป็นลูกศิษย์อาจารย์ป๊อปได้ไงเนี่ย
โอ้ยแรง
เขียนชื่อลูกอาจารย์ป๊อปหมด
โอ้ยแรง
พอผมสั่ง action ปุ๊บ จนถึงผมสั่ง cut อะระวังแบตหมดคือ
อ๋อ
บทเขายาวมาก
ยาวมาก
แล้วกล้องตัวนี้จะแบตหมดใช่ไหมครับเพราะเดี๋ยวน้องน้องคนนี้จะเล่นยาวมาก
ใช่ ใช่รอเลยรอเลย and action เฮ้ยอย่ามองผมดิมองมอง
ไม่ต้องใช้
คือที่ถ่ายนานเนี่ยคือเล่นไม่ผ่านแล้วดีนะ
ผมการันตีว่าคนนี้มีความชำนาญในการทำหน้าตกใจมากครับเพราะดูจากสีหน้าเมื่อกี้นี้แล้ว
ตกใจจริงอะ ผม อะไร ผมเป็นผู้ต้องหา
ไปดาดฟ้าครับ
ไปทำอะไรครับดาดฟ้า
เอ่อไปพบ
เอา ทิ้งกูเฉยเลย
ประมาณประมาณเนี่ยเอาให้เห็นสเกล
Over acting มองฟ้าเป็นการบินไทยสวัสดีครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ดูท้องฟ้า เต็มไปด้วยฟ้า แต่ก็ไม่ใช่ฟ้า
ตกลงมันฟ้าไม่ฟ้าวะ เนี่ยพี่ดูดิผมปล่อยมือ มายากลนะพี่มายากล
โคตรเจ๋งเลยว่ะ
เอาแค่โคตรเจ๋งของเรา
โคตรเจ๋ง
ไม่ต้องมีเลย เจ๋งเลย
ต้องมีพัดลม
อาจารย์อาจารย์เขาพูดดีมากเลยนะ พูดจาน่าฟังมาก ได้สาระมากเลยครับผมอยากให้ทุกคนลองไปฟังดูนะครับ
เออประมาณนี้
ผมว่ามันไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้กินข้าวมา
มีอะไรหนักใจบ้างตอนนี้
ง่วงครับ
ดีครับใกล้เคียงจะใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมผู้กำกับก็กำลังดูเฟรมอยู่แต่มันติดปัญหานิดหน่อยคือนักแสดงอาจจะแบบว่าพูดติดติดขัดขัดอย่างเงี้ยครับผมก็กำลังแก้ไขไป
กระบวนการ Production นะครับหรือกระบวนการถ่ายทำก็คือนำสิ่งที่เราได้ทำการเตรียมไว้ในขั้นตอน Pre-Production มาใช้จริงนะครับหลังจากถ่ายทำเสร็จก็เข้าสู่กระบวนการ Post Production นะครับผม
ได้คอนเทนต์แล้ว